มาแล้วค่ะคุณขาพี่บีนะคะวันนี้นำเสิร์ฟงานผ้าลินินผสมนะจ๊ะลายผ้าบอกเลยว่าสวยๆทั้งนั้นเลยลายผ้าแต่ละเอ่อลายในนะคะ อี พี นี้ไม่ซ้ำนะคะมีเพียงแค่ลายละหนึ่งเท่านั้นเลยใครชื่นชอบสีอะไรสีไหนลายผ้าชิ้นไหน รีบจับจองมาได้เลยนะคะกับนะคะราคาเก๋ๆราคาสวยๆตามนี้แจ้งน้องแอดมินว่า อี พี ที่สามสองเจ็ดค่ะกับงานผ้าลินินอกสี่สิบหกนิ้วนะคะความยาวยี่สิบหกราคาตามนี้เลยนะคะคุณขาพี่บีให้ไปในราคาเท่าไลฟ์สดเลยค่ะใครชื่นชอบใครสนใจนะคะสีอะไรสีไหนเรามาดูสีกันนะนี่เลยค่ะเห็นไหมคะว่าลายผ้ามาเอ่อลายผ้าไม่ซ้ำ ไม่ เรียกว่าอะไรนะคุณลายผ้าละหนึ่งเท่านั้นเป็นทรงคอจีนกระดุมผ่าหน้ามีกระเป๋าซ้ายขวานะคะแขนข้อศอกค่ะสีนี้เราเรียกว่าสีฟ้าลายผ้า สาม ดี นะคะ ลายผ้าตัวนี้เป็นลายผ้า สาม ดี งานเข้าใหม่นะคุณขาต่อด้วยสีครีมจ้าฟ้าครีมแล้วตามมาด้วยนะคะตัวนี้พี่บีเรียกน้ำตาล อย่างที่บอกนะคะว่าลายผ้า สาม ดี ค่ะต่อด้วยนะคะคุณขาสีชาไทยค่ะคือตัวนี้เลย ตัวนี้พี่บีเรียกนะคะสีชาไทย คนละสีกันนะต่อด้วยนะคะตามมาด้วยค่ะตัวนี้เราเรียกเขียวค่ะ สีเขียวนะคะและพี่บีใส่ค่ะรุ่นนี้ตัวนี้พี่บีใส่เป็นสีนะคะคุณขาเอ่อ เป็นสีส้มเป็นแดงส้มนะสำหรับตัวนี้ใครชื่นชอบคอลเลกชันนะคะดีไซน์ลายผ้าแบบนี้ก็จับจองได้ค่ะคุณอย่างที่บอกว่านะคะกระเป๋าตัวนี้นะคะซ้ายและขวาเป็นทรงคอจีนกระดุมผ่าหน้าแขนข้อศอกลายผ้าสวยๆลายผ้าเก๋ๆนะคะใน อี พี นี้มีทั้งหมดหกลายผ้าด้วยกันคุณลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบคอลเลกชันแต่ละรุ่นแต่ละแบบใน อี พี นะคะเอ่อสามสองเจ็ดก็จับจองมาให้พี่บีได้เลยนะคะกับงานสวยๆลายผ้าเก๋ๆค่ะตอนนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะเลือกลายผ้าละหนึ่งสีเท่านั้น เพื่อนะคะให้มีความเปลี่ยนต่างเพื่อเห็นความเปลี่ยนต่างเพื่อให้ลูกค้านะคะได้มีโอกาสนะคะจับจองสีสันเพิ่มมากๆขึ้นค่ะใครสนใจนะคะก็รีบจับจองมาได้เลยกับนะคะคอลเลกชันใน อี พี นี้เบอร์โทรและลิงก์ Line แอดอยู่ใต้ล่างนะคะคุณขาแล้วเรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีค่ะ